ใจมากคือเรื่องการดู order book อยากรู้ไหม เพราะว่าไอเนี่ยแหละ ถ้าทำให้ผมจะเหนื่อยเรื่อง rhythm น้อยลงแล้ว เพราะอะไรรู้ป่ะ เวลาคุณซื้อขายอะ ในตลาด spot มันจะมีการ matching order คุณจะเห็นว่าเขาตั้งราคาซื้อกับขายไว้ที่เท่าไหร่ใช่ป่ะ แล้วคุณถ้ากด buy market เลยมันก็จะรูดตลาดไปเลยใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมเราจะได้ราคาที่แย่ลงถูกไหมแต่ถ้ากด limit ไว้มันก็จะมาค่อยๆติดออเดอร์เป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ไปจนกว่ามันจะครบหลอดที่คุณซื้อไว้ถูกป่ะ ซึ่งอันนั้นแหละมันคือ order book ซึ่ง order book เนี่ยทำให้เกิดการวาดกราฟ เพราะฉะนั้น order book เนี่ยมีการซื้อขายเกิดขึ้นก่อนกราฟเกิดขึ้นทีหลัง ถามว่าหลังนานแค่ไหนเสี้ยววินาที get ไหม พอมันเกิดการซื้อขายปุ๊บกราฟปั๊บมาเลย เพราะฉะนั้น order book เกิดก่อน ไม่ใช่ขอโทษ order book ไม่ได้เกิดก่อน การ matching กันใน order book เกิดก่อน เพราะเวลา buy limit sell limit ไว้เนี่ยมันจะยังไม่นับการซื้อขาย มันจะยัง match กันไม่ได้ซ้ายกับขวาเข้าใจปะ แล้วเวลาคุณเห็น spread ห่างกันขนาดเนี้ย ขนาดแบบเนี้ย ระดับแบบห่างกันแบบขนาดเนี้ย มันเกิดจากฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ย คนอยากซื้อราคาถูกมากๆ แต่กูก็อยากขายราคาไปมากๆ คนมีของ spread มันเลยถ่างขนาดนี้เข้าใจยัง เห็นภาพไหมทำให้ สองฝั่ง ราคาซื้อกับราคาขายห่างกันมันเลยห่างขนาดนี้ นี่คือวิธีการที่เขาใช้ถ่าง spread ใส่กัน ก็คือ30,000จุดใช่ไหม ก็ซ้ายขวา spread ซื้อกับขายให้ห่างกันเนี่ยคือวิธีการถ่าง spread เข้าใจยัง และเสี้ยววินาที ปึ้งเกิดขึ้นเสี้ยววินาที เข้าใจยังเนี่ย นี่คือวิธีการ ในการเพิ่ม spread ให้เกิดการ stop out หรืออะไรก็ตามแต่นะ แต่หลักการของมันคือกราฟชุดนี้มันถูกวาดขึ้นมา โดยการมีการ matching ของบรรทัดบนสุดเท่านั้นบรรทัดเดียว บรรทัดเดียว บรรทัดบนสุดบรรทัดเดียว นะครับ ที่ matching จะเกิดเป็นกราฟ ในเสี้ยววิเนี่ยใน 1 วิเนี่ยมีการวิ่งกันของกราฟมากกว่า 4 ครั้ง แปลว่าทุก ๆ 250 millisecond มีการวิ่งของกราฟมากกว่า 1 ครั้ง ถ้าวิหนึ่งวิ่งมากกว่า 4 ครั้ง แปลว่าใน 250 millisecond วิ่งมากกว่า 1 ครั้ง 1 วินาทีมี 1,000 millisecond นะครับ เพราะฉะนั้นความไว ต้องสูง ความแม่นยำก็ต้องสูง ถ้าดันพลาดก็ต้องหาจังหวะใหม่ นะครับ
เรียนไปเทรดไป ทำความฝันให้จริง สู้ไปด้วยหัวใจและความเชื่อมั่น